สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโปรเจกต์สำหรับการเช็คอินนะครับเพื่อเก็บสะสมแต้มนะครับไอเดียเนี่ยก็จะมาจากแอป Swarm นะครับซึ่งก็เป็นแอปเช็คอินแข่งกันกับเพื่อนแต่สมัยก่อนนะครับทุกวันนี้ก็คนไม่ค่อยใช้กันแล้วนะครับเราก็เอามาลองทำเป็นโปรเจกต์ Apps Script ลองดูว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ โดยไอเดียก็คือ ทุกคนเนี่ยก็จะมี Account ของตัวเองนะครับที่ต้องล็อกอินเข้าไปด้วยอาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่า รหัสนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ นะครับเราก็จะให้ user เนี่ยนะครับมาสแกน QR code ที่ร้านของเราสมมติว่าร้านเรามีหลายสาขาเงี้ยหรืออยู่ที่ต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยครับ เขาจะไปรับแต้มจากสาขาไหนก็ได้ ประมาณนั้นนะครับก็จะไปสแกน แล้วก็จะได้รับแต้มประมาณนั้นนะครับเป็นเหมือนกับScavenger เนาะเป็นเหมือนกับการทำผ่านด่านหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไป โดยมาดู free diagram ตัวนี้ก่อนนะครับว่ากระบวนการทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ กระบวนการทำงานเนี่ยก็คือ เริ่มต้นเนี่ยนะครับผู้ใช้เนี่ยหรือว่า user เนี่ยก็ต้อง ล็อกอินเข้าไปนะครับโดยการล็อกอินที่ผมทำไว้เป็นล็อกอินแบบง่ายๆเนาะช่องเดียวนะครับ อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็น เลขอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับ พอล็อกอินเข้ามาเสร็จนะครับเราก็จะเอาตัวUID ตรงนี้แหละที่ user กรอกมาเนี่ยสมมติว่าเป็นเบอร์โทรเนี่ยนะครับก็จะไปวิ่งหา ข้อมูลในชีตนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเดิมของ user คนนี้มาแสดงให้ ว่าเคยไปเช็คอินที่ไหนไว้แล้วบ้างประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จากนั้นถ้า user จะเช็คอินใหม่นะครับก็จะต้องกดเครื่องหมายบวกที่อยู่มุมบนซ้ายตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีการเด้ง pop up ขึ้นมาเด้ง modal ขึ้นมานะครับซึ่งใน modal นั้นก็จะมี ตัวสแกน QR code อยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ QR code ตัวสแกน QR code ของ Line นะเป็นตัวสแกน QR code ของHTML5 QR code นะครับ เป็น CDN ที่เขาทำไว้ให้เราใช้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพอเราเปิด pop up ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปสแกน QR code ที่ร้านค้าร้านนั้นนะครับ ซึ่งใน QR code ตัวนี้นะครับก็จะต้องมีข้อมูลของร้านค้าอยู่นะครับมีข้อมูลของคะแนนที่จะให้ user ที่สแกนนะครับ ซึ่งเราอาจจะ ให้เขาสแกนหลังจากที่เขาซื้อกาแฟแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถ้าเขายังไม่ซื้อก็อาจจะยังไม่ให้เขาสแกนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ พอสแกนเสร็จปุ๊บนะครับข้อมูลต่างๆก็จะเข้าไปในชีตนะครับโดยที่ข้อมูลที่เข้าไปในชีตเนี่ยก็จะมีUID ของ user คนที่สแกนเนี่ยไปด้วย นะครับ จากนั้นข้อมูลก็จะถูก reload ตัวนี้จะ reload อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกด refresh เอง ข้อมูลก็จะกลับมาแสดงอัปเดตตรงนี้ให้ว่าที่สแกนไปเมื่อกี้นะครับ ข้อมูลใหม่คือร้านอะไรได้ไปกี่แต้มนะครับ แล้วก็จะมีการเด้งไลน์นะครับเข้าไปบอก เจ้าของร้านหรือว่าไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับเป็นการจองคิวก็ได้นะครับเป็นการเช็คเวลามาทำงานก็ได้นะครับเช็คนักเรียนเข้าโรงเรียนก็ได้นะครับ เพราะว่า QR code ตัวนี้จะอยู่ที่ สถานที่นะครับ QR code จะอยู่ที่สถานที่เนาะ คือมันจะต่างจากเดิมที่โปรเจกต์ก่อนหน้านี้ที่ผมทำก็คือ User เป็นคนถือ QR code ใช่ไหมครับทีนี้ตัวนี้ก็คือ User เป็นคนถือตัวสแกน แต่เวลาจะมาสแกนก็คือต้องมาสแกนที่ สถานที่นั้นๆนะครับซึ่งเดี๋ยว QR code ตัวนี้เราก็อาจจะต้องไปทำต่อว่า ในแต่ละวันเนี่ยไม่ให้มันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไม่ให้สแกนซ้ำอะไรเงี้ยครับ สแกนซ้ำก็ จะถูก reject อะไรประมาณนี้เราค่อยไปเขียนเพิ่มอีกทีหนึ่งแต่ว่ากลไกการทำงานจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาฟังผมโม้มานานแล้วเดี๋ยวผมทดลองให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ user ต้อง Login ก่อนนะสมมติว่าผม Login เป็น ID นี้ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ชึบนี่ครับ ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเดิมของ user คนนี้นะครับซึ่งก็คือ Mr. A1 เนาะ ผมก็จะใส่ไปให้ก็จะดึงข้อมูลของ user มานะครับ ถ้ากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นการ เปิดเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นสแกน QR code อันนี้หน้าผมเองนะครับ <laughs> เป็น pop up ขึ้นมาแล้วก็มีสแกน QR code นะครับ เดี๋ยวผมลองออกไปก่อนตัวนี้มันสแกนหลายรอบแล้วสมมติว่าผมเอาเป็นUU4 อย่างนี้นะครับ อันนี้จะยังไม่ได้ใช้อะไร เนี่ยครับก็จะมีอยู่4เช็คอินเห็นไหมครับมีการนับให้ด้วยนะครับMr. AC นะครับ ทีนี้ผมสมมติว่า QR code ตัวนี้นะครับเป็น QR code ที่อยู่ที่ร้านค้าของเราร้านกาแฟของเราก็ได้ นะครับ ลูกค้าก็ต้องมาสแกนนะครับ ชึบ สมมติว่า มาสแกนเนาะโอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ นะครับสแกนเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมครับข้อมูลใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ จากนั้นก็จะมี LINE แจ้งเตือนเข้ามา นี่ครับ ให้กับสมมติว่าเราเป็นเจ้าของร้านอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อมีลูกค้า สะสมแต้มเพิ่มเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะครับจริงๆไลน์ตัวนี้มันไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าผมก็ใส่ไว้เท่ๆเผื่อมี บางท่านเนาะเผื่อเอาไปต่อยอด ทำอะไรต่อนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ มี Line notify ขึ้นมาให้ เนาะท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สนับสนุนได้นะครับ หรือว่าติดตามผลงานต่างๆได้ทางเพจสื่อและนวัตกรรมครูสิทธิชาตินะครับ ขอบคุณครับ